งานซ่อมกระจกมองข้างรถตู้คอมพิวเตอร์นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่จะ หัดทำหรือว่าจะหัดซ่อม ก็ดูตามที่วิดีโอได้เลยนะคะ
บ้านนั้น
ส่วนลูกค้าท่านไหนจะนำเข้ามาให้ที่ร้าน
เอาแคบ
ซ่อมก็
เอาปากกามา
ยินดีนะคะ ที่ร้านเรามีทั้งมอเตอร์ ไว้จำหน่าย เลนกระจก ขากระจก คอพับนะคะ มีไว้ทุกชิ้น แต่ว่าอะไหล่บางชิ้นก็ไม่มีนะคะ อย่างเช่นตัวยึดน็อต
ออก คนละเรื่องเลยอ่ะผมโอ้โหผมแตะก็ไม่ได้เลยรถ
3 ตัวตรงที่ขากระจกมองข้าง
ที่ทำมาใหม่ๆอ่ะ
ถ้าลูกค้าท่านใด
หนังมันยังใหม่อยู่อ่ะ
โดนรถเฉี่ยวไปหรือว่า
รื้ออะไรต้องค่อยๆระวัง
โดนชนแตกหัก
แต่ข้างนอกก็ดูไม่ได้
เก็บไว้นะคะ
ผมเลยไม่ค่อย
อย่าทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์
body ไม่สวย
อันนั้นสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าตัวน็อตยึดหายากมาก
แต่ให้ข้างในสวยมันหลอกตาดี
อะไหล่ทุกชิ้นมีความสำคัญ
ไม่เหมือนเนี่ยมันรอบ
อย่ามองข้ามกันนะคะ
มันเหมือนกัน แต่ว่ารอบไม่เหมือนกัน
สอบถามสั่งซื้อ สนใจติดต่อได้ที่ 0836088787 ขอบคุณนะคะ
ไม่นั่น มีหม้อน้ำไหม อ๋อ ต้นแม่เหล็ก แกไม่ใส่ไอ้เนี่ย เขามีให้นะแต่แกไม่ใส่ โอ้โหเข้าไปในเรือใหญ่ ตอนนั้นมาเทียบท่าพระประแดงหารถได้ทีซ่อมไปแม่งก็ดังกล่าวอ่ะปลา เฟืองมันเคยข้ามร่องอ่ะ มันก็ไปแบบ